สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืนค่าย ซี ซี นะครับกระบอกนี้มาพูดคุยแล้วก็รีวิวกันนะครับ จับถือปืนทุกๆครั้งนะครับ ตรวจสอบความปลอดภัยนิ้วอยู่นอกกรงไกปุ่มแมกกาซีน ทำการดึงสไลด์นะครับ ตรวจเช็คว่าในรังเพลิงเนี่ยไม่มีกระสุนนะครับดูให้ดีนะปืนปลอดภัยนะครับปืนกระบอกนี้มีระบบลดนกนะครับกดลงนี่นะครับ ทีนี้มาดูนะครับที่ทางด้านซ้ายของตัวปืนกันนะเป็นรุ่นนะครับก็คือ P ศูนย์ เจ็ด นะด้านล่างเนี่ยเป็นโครงโพลิเมอร์นะครับด้านบนเนี่ยสไลด์เป็นเหล็กนะครับระบบนกสับนะทางด้านขวาของตัวปืนนะครับก็จะมี serration ที่ด้านหน้าด้านหลังนะส่วนส่งองค์เอวเนี่ยสวยงามมากๆนะครับส่วนของปืนเนี่ยเป็นแบบ three dot สามารถที่จะเรืองแสงเวลากลางคืนได้นะครับแต่ว่าต้องชาร์จแสงเข้าไปก่อน นะ ความจุนะครับของแมกกาซีนของปืนรุ่นนี้จุได้ถึง สิบห้า นัด ใช้ลูกกระสุนเนี่ยขนาด เก้ามิลลิเมตรนะครับลองนำแม็กเนี่ยบรรจุเข้าไปนะจับก็พอดีมือนะครับปุ่มปลดแม็กกดก็พรวดออกมาเลย ด้านล่างของโครงปืนเนี่ยสามารถที่จะติดไฟฉายเลเซอร์นะครับอุปกรณ์เสริมได้ นะ ความยาวลำกล้องนะครับของปืนกระบอกนี้อยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับระบบเนี่ยเป็นทั้ง double single นะครับมีความปลอดภัยก็คือมีปุ่มลดนกเข้า safe ไม่ได้ครับเป็นปุ่มลดนกนะต้องกดลงนะครับกดลง นะ ก็จะเป็นการลากนะครับแบบ double แล้วก็ลากแบบซิงเกิลนะครับ นะได้ทั้งสองระบบนะครับก็ถือว่าเป็นปืนพกที่มีความปลอดภัยดีมากๆนะครับ ในส่วนของเรื่องน้ำหนักไกปืนนะครับดูจากหน้าเว็บของตัว ซี แซด เนี่ยน้ำหนักไกนะครับ double เนี่ยจะชั่งได้อยู่ที่ประมาณเจ็ดปอนด์นะครับเรามาวัดดูว่าจะตรงกับหน้าเว็บไหมนะครับชั่งครั้งที่หนึ่งนะครับ แปดปอนด์ เก้าจุดเก้า ออนซ์ครั้งแรกนะครับครั้งที่สอง นะชั่งได้นะครับที่แปดปอนด์ สองจุดเก้า ออนซ์นะครับ อ่าลงเฉลี่ยนะครับสองครั้งก็อยู่ที่แปดปอนด์ หกจุดสี่ ออนซ์นะครับก็จะมากกว่าหน้าเว็บอยู่นิดนึงนะส่วนซิงเกิลนะครับที่หน้าเว็บเนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า ปอนด์ นะลองมาดูนะครับว่าจากเครื่องชั่งเนี่ยจะวัดได้เท่าไหร่ครั้งที่หนึ่งคือสองปอนด์นะครับ เจ็ดจุดสอง ออนซ์ ต่อไปครั้งที่สองนะครับ ขึ้นยากนะครับก็ใช้การเดินสไลด์เอา นะ ครั้งที่สองนะครับอยู่ที่สองปอนด์ เจ็ดจุดเก้า ออนซ์ครั้งที่สองนะครับต่อไปครั้งที่สามนะครับ ดูซิสองปอนด์ เจ็ดจุดหนึ่ง นะ สามครั้งก็อยู่ที่ประมาณสองปอนด์นะครับครั้งที่สี่ครับ สามปอนด์ เจ็ดจุดห้า ออนซ์นะอันนี้ใกล้เคียงกับหน้าเว็บนะครับต่อไปครั้งสุดท้าย ครั้งที่ห้านะครับสองปอนด์ สองจุดศูนย์ ออนซ์นะครับ ดูที่ข้อมูลนะสูงสุดต่ำสุดนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ตีกลมๆก็ประมาณสักสามนะสามปอนด์นะครับสองปอนด์ เก้าจุดห้า ออนซ์นะปืนกระบอกนี้นะครับก็ถือว่าน้ำหนักของตัวซิงเกิลเนี่ยเบากว่านะหน้าเว็บอยู่นิดนึงนะครับทีนี้มาดูที่น้ำหนักตัวปืนนะว่าจะวัดได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับหน้าเว็บเนี่ยแจ้งว่าอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ออนซ์นะครับตีเป็นกรัมเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า นะเรามาดูนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบแปดจุดหนึ่ง กรัม นะก็เบากว่า ผมคาดว่าอยู่ที่เรื่องของการบรรจุกระสุนเข้าไปในตัวปืนนะอีกครั้งหนึ่งครับ เจ็ดร้อยหกสิบแปดจุดหนึ่ง อันนี้คือน้ำหนักมวลของตัวปืนนะครับเปล่าๆนะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ การใช้งานเนี่ยสมมติว่าบรรจุขึ้นลำนะครับ ก็ทำการลดนก นะได้เลยนะครับ อันนี้ดีมากๆนะ ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวลองตัวปืนนะครับ ไปทดสอบนะครับ เรื่องของความแม่นยำเรื่องของกลุ่มกระสุนนะครับ ว่าจะให้ผลเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง คะแนนตัวปืนนะครับนิดหนึ่งนะจากทางร้านนะครับ แจ้งมาล่าสุดวันนี้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด เค นะครับ ถือว่าประหยัดดีมากๆนะครับ ภาคประชาชน
ต่อไปนะครับคิวทดสอบตัวปืน CZ P ศูนย์ เจ็ด นะตัวนี้นะครับ นะสวยงามมากๆนะครับปกติเราจะเห็นโครงโพลิเมอร์เป็นระบบเข็มพุ่ง Striker Fire นะครับอันนี้เป็นแบบ hammer นกสับนะ ข้อดีนะครับของปืนกระบอกนี้นะเมื่อขึ้นลำนะครับสามารถที่จะลดนกได้แก๊บ พกใส่ซองนะครับหยิบขึ้นมาก็ชักเหนี่ยวแบบ double ได้เลย นะปลอดภัยนะครับอ่ะลองดูนะครับทดสอบที่ระยะสิบหลา นะเป้าทางด้านซ้ายมือนะครับ CZ P ศูนย์ เจ็ด อ่ะไป ชุดที่หนึ่งนะครับเป้าซ้าย ยิงจบปลดแม็กเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยครับสไลด์นะครับอืม นิดหนึ่งนะครับตัวปืน P ศูนย์ เจ็ด นะสัมผัสได้ก็คือเรื่องของพื้นที่สไลด์เนี่ยมันค่อนข้างเล็ก นะเล็กนิดหนึ่งนะครับจะต้องอ่าเรียกว่าคือถ้าปืนเจอน้ำมันเนี่ยยากเลยนะอ่าไปดูนะครับกลุ่มกระสุนการชุดแรก กลุ่มกระสุนถือว่าดีทีเดียวนะครับอันนี้สี่นะหลุดมานัดหนึ่ง นะครับก็ถือว่าเป็นปืนที่เล็งได้ง่ายนะครับเพราะว่าตัวศูนย์เนี่ยมันเป็น T dot นะแล้วก็คล้ายๆมันจะอมสีเขียว นะ ก็ก็ถือว่าจัดศูนย์ได้ง่ายนะครับ อ่ะเดี๋ยวซ้ำนะครับสักชุดหนึ่งนะตัวนี้นะครับซ้ำตัวนี้เล็งจี้เหมือนเดิมเลย ชุดที่สอง CZ P ศูนย์ เจ็ด นะเก้ามมนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าเกณฑ์ระยะสิบหลา เป้าขวา อ่ะไปนะครับชุดนี้ เล็งจี้เหมือนเดิม ยิงจบปลดแม็กเคลียร์ปืน โอเคปืนปลอดภัย คานสไลด์นะครับอ่าไปดูกลุ่มชุดนี้กัน เป็นปืนต่อสู้ที่ยิงได้แม่นยำดีมากๆเลยนะครับ นี่นะ กลุ่มนะครับของ CZ P ศูนย์ เจ็ด นะชุดที่หนึ่งนะครับแล้วก็ชุดที่สอง ไม่ธรรมดานะตัวปืนนะครับสุดยอดจริงๆนะฮะ ต่อไปนะครับให้พ่อบ้านนหนวดนะครับร่วมทดสอบตัว CZ P ศูนย์ เจ็ด นะครับกระบอกนี้นะลูกจริงเลยนะครับ Full Metal Jacket หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ grain นะดู recoil นะครับ ยิงที่ตรงไหนครับ ห้ากลางเนาะ อ่าไป เริ่มยิงได้เลย โอ้ recoil หนักหน่วงนะฮะชัดเจน สี่นัดนะครับอยู่ที่เดียวกันเลยนะเก่งมาก สบายนะครับเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับเรียบร้อยไปดูที่กลุ่มกระสุนนะครับของพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับลูกมันแรง
เออลูกมันแรงดีครับ
ลูกมันแรงจริงฮะ
ลูกแรกสองนัดแรกเขานี่เริ่มสูงขึ้นเรื่อย
ครับสุดยอดนะครับนะฮะ
ๆปืนดีครับชอบชอบชอบปืนนี้
ขอบคุณมากครับผมครับ ชุดสุดท้ายนะครับกับตัว CZ P ศูนย์ เจ็ด นะครับ Full Metal Jacket นะทีนี้ไม่สนใจเรื่องกลุ่มแล้วจะดูเรื่องของ recoil นั้นในการยิงนะครับเร็วๆนะลองดูนะครับ สมมติใช้งานจริงเลยนะ ขึ้นลำเรียบร้อยนะครับแบบนี้อันตรายนะผมจะใช้การลดนก นะครับเอาไว้แล้วก็อาจจะพกใส่นะครับซองนะหยิบขึ้นมาก็เหนียวเลยนะครับอ่ะพร้อม สมมตินะครับอ่ะไป เรียบร้อยนะครับปืนปลอดภัยนะ ก็เสร็จสิ้นไปนะครับกับการทดสอบนะตัวปืนกระบอกนี้นะถือว่าสบายๆนะครับกลุ่มกระสุนเนี่ยดีมากๆจากการยิงทดสอบนะครับแล้วก็เรื่องของแรง recoil เมื่อยิงกับลูกจริงนะ full target นะครับก็นะเหลือๆนะครับ ในการคุม recoil นะครับนี่เลยนะ ข้อมูลตัวปืนนะครับอย่างที่พี่ยูนบอกไปนะครับเจ้าตัวนี้นะจะอยู่ที่นะผมแอบดูโพยนิดนึง นะครับอ่า อยู่ที่เท่ากับห้าสิบเก้าอ่า ห้าสิบเก้า เค นะครับนี่ CZ P ศูนย์ เจ็ด นะครับโอเควันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ